ได้พรเข้ามานะครับ
นะครับ ครับสาธุ นี่หลวงพี่สมชายนะครับนี่หลวงพี่สมชายนะครับแล้วก็มาด้วย
ครับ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 โอ้นี่นะครับ
อันนี้ก็หลวงตาบุญชื่น โอ้พี่พี่โตมาแต่เช้าเลย นะครับนี่ก็อยู่ที่บ้านคุณมิมี่นะครับ แล้วก็พี่บุญธรรมนะครับเนาะ อ่า ครับ โมทนาสาธุ
สาวมาจากพม่า
โอ
พี่สาวค่ะพี่ชาย
้ มามาจากพม่าเลยนะ
มาจากพม่าค่ะ
นะครับอันนี้เจ้าภาพเลย <laughs> เจ้าภาพคุณพี่บุญธรรมแล้วก็มิมี่นะครับพี่สาวนะครับ
อยู่กี่ปีแล้ว
แล้วคุณโตมาด้วย
อยู่กี่ปีแล้ว
พูดดังๆอยู่กี่ปีแล้วไม่
เออ
อันแต่บลาวสิบแล้ว ห้าสิบ
อายุ อายุห้าสิบ
ห้าสิบเก้าค่ะ
ได้
ห้าสิบเก้าอ๋อพี่สาว เอ่อมาจากพม่านะครับ
เขาอยู่ฝั่งโน้นอยู่วันนี้ก็พาเขามาขึ้นบ้านใหม่ด้วย อยู่ตรงเมียวดีหลวงตา ก็เลยพามาด้วย
นี่นี่
เรื่องหนักเลย
นี่พี่บุญธรรมนะครับเจ้าภาพนะครับ
ครับผม
อนุโมทนาด้วย
เจ้าของบ้านนะครับนะ อันนั้นก็พี่สาวกับพี่คนนี้นะครับ
วันนี้มันเมื่อคืนนี้มันมาเนาะ
มา
เมื่อคืนมาดึก
มาดึกมาถึงนี่
มาตอนหลวงตาเสร็จแล้ว
มาลาวฮะลาเนี่ย
ภาษาความ
พี่ช่วยดังๆให้หน่อย ถ้านิมนต์หลวงตาไปแม่สอดใช่ไหมจะพาหลวงปู่ไปไหว้ฝั่งพม่า
อ๋อ
พี่ชายจะจัดการเจ้า
อ่า
ทุกอย่าง
หน้าที่ให้ทุกอย่างหมดเลย
ที่ไหนจะพาไป
นี่นี่พี่ได้ครับไปเดี๋ยวเพิ่นสิเดินเรื่องให้ปู่พาไปกราบพระธาตุอยู่พม่าเพิ่นสิเดินเรื่องให้ปู่ ไปพม่า
ไปเมื่อไหร่
เดี๋ยว
ประมาณเดี๋ยวบ้านเสร็จก่อน
บ้านบ้านอยู่แม่สอดแล้วเสียก่อน
ตั้งอยู่โน่นเหรอ
ใช่ค่ะแม่สอด
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็
ก็จะนิมนต์หลวงตาต่อเลยว่าจะได้วันไหนเดือนมกรา
ประมาณนั้นนะ
จะเสร็จแล้ว
อ่า
ยังยังยัง
กำลังอินโนเวทอยู่ครับเป็นหลังเก่าอยู่ซื้อบ้านเก่ามาแล้วอินโนเวทใหม่ ทาสี
ดูก่อนเนาะอนุเวทดูปัจจัยมาก่อน
ครับ ครับ
ประมาณกุมภาหมดแล้วหลวงตามกรากุมภา
มกราน่าจะได้มกรา
ปีหน้านู้นละปีหน้าแล้ว
ปีหน้าครับผมปีหน้า
นี่นะปีปีใหม่พอดี
เอาเอาเอาใส่ปีใหม่ครับผม
<laughs> อาศัยปีใหม่เลย
ครับผม
เดี๋ยวพี่บุญธรรมนะครับก็อนุโมทนาสาธุลูกชายสองคนนะครับนะพี่บุญธรรม ครับ พี่บุญธรรมก็ตามหลวงตาตั้งแต่ จังหวัดตากนะครับขึ้นไปแล้วก็พี่บุญธรรม
สี่คนค่ะ
แล้วคุณมีมี่ก็ ถวาย อ่ากับหลวงตาตลอดนะครับเป็นผ้าห่มนะครับเอาไปแจกที่โรงเรียน
อันนี้ เป็นครูใหญ่เป็นผอที่คุงจังหวัดม่อนลำไย
อ่า โอ
เป็นผ้อใหญ่ภาษาอังกฤษ
เป็นผอ ภาษาอังกฤษเก่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปเดินไป
เกษียณแล้ว
ที่
เกษียณแล้ว
เดินทุดงก็ไปทางแม่แม่ฮ่องสอนนั่นแหละ
อยู่อยู่ฝั่งโน้นเนอะ
แม่สอดแม่ฮ่องสอนเคยไปแล้วผ่านไปแล้ว
พี่สาวรู้ค่ะหนูเคยบอกพี่สาวตลอด ว่าหลวงตานิมนต์มาแม่สอด
เออ
เดินไปค่ะ
ไปแม่สอดไปแม่ฮ่องสอนก็ขึ้นไปทางอำเภอไชยปราการอำเภอฝางอะไรนั้น
แม่เศร้าดูแม่ห้องสอนดูว่าพี่โล
ปีที่แล้วเลย
ပြန်လာ တာတဲ့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်က
ဆရာအဆင်ပြေတဲ့ချိန်ပေါ့နော်ကြွားလေးပါပြန်အဆင်ပြေရှိ ปีปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ ปีที่แล้ว
พี่ชายบอกว่าถ้าได้ไปแม่สอดแล้วเดี๋ยวข้ามฝั่งไปพม่าเดี๋ยวพี่ชายจัดการให้เองค่ะ
สาธุ
ตาดูว่า
ได้ไปเห็นจะได้ไปเที่ยวเมืองพม่าบ้างเนาะ
เออမြန်မာနိုင်ငံဘုရားဖူးချင်သေးတယ်
หลวงหลวงตาอยากเข้าไปถึงขนาดไหนข้างใน จะเข้าไปถึงขนาดไหนที่จังหวัดอะไร ที่ฝั่งพม่า
พม่า
ครับผมอยากจะเข้าไปถึงข้างข้างในถึงจังหวัดอะไรที่ประเทศพม่า
ตาไม่รู้จัก ตาไม่รู้จัก
ถ้ามีเวลาหลายวันก็ได้ข้างในลึกๆ
ไปไปได้กี่วันคะ
ท่านพาไปแล้วตาก็จะไป
ไปได้อาทิตย์หนึ่งเจ็ด
อาทิตย์หนึ่ง
ไปไหม
วัน
เจ็ดวัน
ไปไปไปกับหลวงตาครับผม
คุยกับตมไว้แล้วตมฝั่งไทยก็คุยไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็เดี๋ยวนิมนต์หลวงตา
แต่แต่พม่าจะจะง่ายกว่าทางลาวเออง่ายกว่าลาวเยอะ
ที่แม่สอดขึ้นบ้าน ทำบุญที่แม่สอดอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็จะให้หลวงตาดูวันให้
เราข้ามฟังแบบ ทำ border pass เอาบัตรประชาชนไปทำ
เดือนมกราว่าหลวงตาว่างวันไหน
แต่แต่เดินไม่ได้นะ
อยู่ได้เจ็ดวันวนได้
อ๋อ
ไปไม่
ด้วย
บัตรประชาชนใบ
ได้
ครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เดิน
เดียวอยู่ได้เจ็ดวันเลย
ค่ะ
เลยนะ
เออ
พม่าเหมือนกันมาแล้วก็อยู่ได้เจ็ดวัน
ครับให้นั่งรถไปครับให้นั่งรถไปฝั่งพม่า
ครับครับครับโอ้โหสา
ครับ
สาธุ
ใครใครอยากถ่ายรูป
ใช่
อ่าอ่าหัน
ครับ
อามา
ครับเสีย
อามา တို့မိသားစုယူမယ် တော့နှစ်ယောက်ကိုနဲ့မနဲ့
เออ เออ
ဖြတ်မနေအောင်
มานั่งนี้
အဖြတ်
เออ
เลยมามามานั่งนี้
ဖြတ်
ครับนี่ก็เป็นบ้านของคุณมิมี่คุณ พี่บุญธรรมนะครับคุณบุญธรรมนี่เป็นคนสุรินทร์นะครับแล้วก็คุณมิมี่เป็นคนทางฝั่งพม่านะครับ ก็คุณมิมี่ก็ช่วยโรงเรียนทางแม่ตาตลอดที่หลวงตาท่านไปพักนะครับช่วยในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ เป็นผ้าห่มนะครับไปถวายหลวงตาแล้วก็เอาไปบริจาคทางโรงเรียนนะครับหลายร้อยผืนนะครับรู้สึกว่าไป ถ้าผมจำไม่ค่อยได้เนาะ มีครั้งหนึ่งสองร้อยผืนนะครับ ก็ไปหลายรอบมาเป็นโรงเรียนเดียวกับทางคุณแรม กิบเบอร์สันนะครับแล้วก็คุณทอมโซลักกิบเบอร์สันนะครับที่ไปสร้างอาคารให้นะครับเป็นโรงเรียนเดียวกันนะครับก็มีเนาะ
ยังไม่กลับค่ะ
ที่ไป ที่ที่ที่เอาไปบริจาคนะครับเนาะ
ไป ไหว้พระที่
คุณแรมกิบเปอร์สันก็
กัมพูชาก่อน
เราจะไปอ่ากัมพูชาต่อ
กับคุณทอมกิบสันก็ไปสร้างอาคารโรงเรียน
ครับผม
ไปไหว้พระ
ก็หมดไปโอ้โห
ไปพรุ่งนี้
งบก็
เดินทางไปประเทศกัมพูชาต่อ
ล้านกว่าบาทเลยนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุเลยนะครับกับคุณแรม โซลัสกิบเปอร์สันนะครับคุณทอมกิบเปอร์สันนะครับที่อยู่ทาง
แสดงว่าบุญเก่าเรามีเนาะ บุญเก่าเรามี
สหรัฐอเมริกานะครับเนาะก็เป็นบุญเป็นกุศล
เสียแม่ด้วยสวัสดิ์
แสดงว่าเคยกินมา
นะครับส่วนวันนี้หลวงตาท่านก็มา
ครับหลวงตาอันนี้
รับกิจนิมนต์นะครับฉัน
ก็ป่วยป่วยมา
ทำวัดเย็นแล้วก็ทำวัดเช้าฉันภัตตาหารที่นี่นะครับ
สองปีที่แล้วป่วยติดเตียงเหมือนกัน ได้ฟื้นมาเหมือนเดิม
อยู่ใกล้ๆแถวนวนครนะครับ
ได้ชีวิตมาเหมือนเดิม แบบติดเตียงเป็นหลายเดือนเลย
นวนครนะครับ มีพี่น้อง
ถ้าเราไม่มีพี่สาวเราไม่
พี่สาวแล้วก็ ทาง ลุงของคุณมิมี่บุญธรรมมาจากฝั่งพม่าด้วยนะครับมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ชื่อว่าเยซาโซเว
ก็อนุโมทนาสาธุด้วยครับนะ
ไปฝั่งโน้น
ไม่หนูรูปภาพให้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 ดูว่าหนูไปกราบหลวงตามา
ครับญาติธรรมทางพม่าก็ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นมากนะครับ
ทั้งสองคนก็อยากจะมากราบหลวงตานานมากแล้วค่ะ
เพราะว่า จากเหตุการณ์ที่หลวงตาเดินเลาะ สายฝั่งทางพม่ามีคน ฝั่งพม่านะครับนั่งเรือข้ามมากราบหลวงตาเยอะมากนะครับเนาะทางทางทางจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอนนะครับเนาะก็
ขอหลวงตาตลอดค่ะว่าได้เจอได้มากราบหลวงตาสักครั้งหนึ่งพี่สาวบอกขอตลอด ดูไว้
บุญบารมีไม่ใช่น้องเหมือนน้องไม่ใช่ญาติเหมือนญาติ
ไปวัดพระแก้วมาค่ะ วัดพระแก้ว
พระแก้วไปมาแล้วเนาะ วันนี้จะไปกัมพูชาต่อ
เมื่อวานไปวัดพระแก้วนะครับ
โอ้เริ่มไกลเนาะ
แล้วก็ข้ามไป ประเทศ
เที่ยวไหว้พระ
เขมรกัมพูชา ไปกัมพูชา ครับ
แต่มีรถส่วนตัวท่านไปได้สบายเนาะ
อ่ารถโดยสารเหมือนกันค่ะ
เรา
แต่ตอนมามากับหนูค่ะ
ไปรับมาเหรอ
มาจากแม่สอดไปรับมา
ไปกัมพูชานั่งเครื่องต่าง
โอ้
ก็เท่าเท่ากับ จากสุรินทร์มากรุงเทพพอๆกัน ไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่
ตอน
<laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
<laughs> ยังใกล้กว่านครพนมมากรุงเทพอยู่
ก็ก็ ไม่ไม่แต่พี่พี่ทำวิ่งตลอดเลยมันเลยไม่ไกลไม่ไกล
ครับ
แต่ผมนานๆมานี่โอ้โหไกลเหมือนกัน
การไปทุดงไอ้ ชาวพม่าท่านออกมาท่านมากราบมาไหว้เนาะ
ครับผม
บางคนข้ามแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำเมย
น้ำเมย
แม่น้ำเมยครับ
ค่ะ
ข้ามมาท่านพักพักนี้ก็มา มีพระมา แล้วก็โอ้ ปลื้มใจคน เล็กๆเด็กแดงมาเนาะ
ค่ะ
หน้าหน้าอนุโมทนาบุญ
พอดีตอนหลวงตามาแม่สอดชายแดนปี
ใช่
ไม่มีใครมาได้ยากมากใจจะขาด
อันนี้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพพี่พี่บุญธรรมแล้วก็พี่
ตอนนั้นน่ะที่หลวง
แต่อันนี้ไอ้
มีมี่นะครับ ลูกชายก็
ย่าเอามาถวาย
คุณบุญธรรมนี่กับคุณมีมี่ก็เคยเอา
ใช่
ย่าม <laughs> ครับ
ย่ามกะเลียงค่ะกะเลียง
ผ้าไตรบาทแล้วก็น้ำไปถวายก่อนที่ถึงบ้านชาวเราแล้วก็ไปถวายหลายรอบนะครับ
กะเลียงย่ามเล็ก
ครับชาวชาวกะเหรี่ยงเขาจะมีกระเป๋าย่าม
เนาะเป็นผ้าห่มเป็นอะไรก็หลายรอบ แต่ผมจำไม่ได้เนาะ
เล็กๆที่มาถวายหลวงตา
หลายหลายครั้งอยู่แล้วก็ ขอความเมตตาจากหลวงตาบวชลูกชายสองคนนะเป็นสามเณรนะครับ
แล้วก็หลวงตาก็ได้ ทานให้ญาติโยมได้ไปคนละใบสองใบ <laughs> ผมก็ได้อยู่ใบหนึ่ง
ตอนที่หลวงตาท่านเดินจาริกธุดงค์ถึงบ้านชาวลาวนะครับ
วันนี้รู้จักภาษาท่านถามว่า อะไร
ชาวพม่าเขาศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เอาภาษาพม่าเนาะ
ครับผม
ๆว่าภาษาพม่าพูดภาษาพม่า
อะไรก็ไม่จำไม่ได้แล้ว
พระครูท่านไหนคน ที่มาท่านมากราบมาไหว้หลวงตาเห็นแล้วรองเท้านี่ก็จะเรียงเป็นแถวก็จะไม่เอามาเกะกะนะ
မြန်မာတွေကတဲ့ ဆရာတော်လာဖူးလား
ไป รองเท้า จะเรียงไว้ข้างหลัง
ไม่มีแบบ นอนหลับดีไหม
ดีมาก
พี่ ป้าเขาบอกว่าเนี่ยเจอทีไรทีไรก็เหมือน
สุดหล่อเมืองกาญ
บ้านผมก็อยู่ตรงโรงเรียนสามท่าไม่ไม่มา
สวัสดีครับ
ไม่ว่างยังอ่ะ
ฮะ
ตาว่างยัง เขาว่าง
เข้าไปเลย
นะ
สักหน่อยโอ้ยว่างทั้งวันวันนี้อ่ะ
ไม่เนี่ยนี่ใคร
ฮะ ไม่รู้จักอะไรผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเนี่ย
รูปใคร ดีมากดี
เป็นไงบ้างสบายดี ไม่รู้จักแหม
ใช้อะไรแล้ว
นึกเอ้ย นึกนึกว่าหลงทางแล้ว
เพราะฉะนั้นหลวงตาขอฝากไว้กับท่านกับโยมที่มาในวันนี้ด้วยสาธุแรงอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
เอวังวัฒโนเนาะว่าทำแล้วหน่อยไม่จบ
ပါစေကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေကိုယ်စိတ်နှပြချမ်းသာစွာဖြင့်ဆရာတော်သာသနာဝန်ကိုခန္ဓာဝန်ကိုလွယ်ကူစွာဆောင်ရွက်နိုင်ပါစေဆရာတော်သက်တော်ရာကျော်ရှိပါစေဆရာတော်သက်တော်ရာကျော်ရှိပါစေဆရာတော်သက်တော်ရာကျော်ရှိပါစေ သာဓုသာဓုသာဓု
สาธุ สาธุ
ตาก็อนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่พระเจ้าพระสงฆ์ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากแม้ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากแม้ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สาธุ
ด
อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ
เป็นตัวใส่บาตรเด้อ เป็นตัวกันเด้อ